ทำไมผมถึงบอกเสมอว่าธุรกิจ Join&Coin เนี่ยเหมาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการปุ๋ยโดยที่เราไม่ต้องลงทุนมากมาย ไม่ต้องรับความเสี่ยง หรือแม้กระทั่งไม่ต้องสต็อกของเราก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ เพราะธุรกิจ Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเคยรู้จักธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายความโดดเด่นเอาความโดดเด่นก่อนนะฮะ นั่นคือการลงทุนที่น้อย เพื่อนๆเคยเห็นธุรกิจเครือข่ายที่ลงทุนเป็นแสนเป็นล้านไหมครับ ไม่นะฮะ คนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย เรามักจะใช้เงินหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น เต็มที่แล้ว เต็มที่แค่นี้เอง ถือว่าน้อยมากๆ ถ้าเกิดเราคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ขนาดไปซื้อแฟรนไชส์เขาก็หลักครึ่งแสนแล้วจริงไหม เป็นอย่างน้อยนะครับ เมื่อธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย มันก็เลยเกิดความเสี่ยงต่ำนั่นเอง ซึ่ง Join&Coin เนี่ยก็เป็นธุรกิจเครือข่ายประเภทนี้แหละครับผม คือลงทุนน้อย ลงทุนน้อยมากๆ แต่ก็มีสินค้ามากมาย เอาไว้ให้เราทำการตลาด เมื่อเราสมัครสมาชิกเข้ามากับธุรกิจ Join&Coin ปุ๊บ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆอยากจะทำธุรกิจนี้ในรูปแบบไหน เพื่อนๆมีเป้าหมายในชีวิตแบบไหน ผมไม่ขอบังคับให้เพื่อนๆมาทำเป็นธุรกิจขายตรง อันนั้นแล้วแต่เพื่อนๆ เพื่อนๆมั่นใจว่าเพื่อนๆจะทำในรูปแบบไหน เพื่อนๆทำได้เลยครับ Join&Coin ไม่ได้กำหนดตายตัวอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นนั่นก็คือ Join&Coin มีสินค้ามากมายครับ ที่เอาไว้ให้เราเอาไปทำการตลาดได้ โดยที่เราไม่ต้องลงทุน และเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพด้วย ใครที่เคยใช้ปุ๋ยของ Join&Coin จะรู้ดีครับว่าปุ๋ยของ Join&Coin ดีมีคุณภาพอย่างไร แล้วลองคิดดูสิครับว่าเมื่อเราสมัครสมาชิกขึ้นมา เปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าของสินค้าของ Join&Coin ทุกชิ้น ไม่เว้นแม้กระทั่งปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพที่เราประทับใจนี่แหละ เพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของปุ๋ยตัวนี้ไหมล่ะ อยากทำการตลาดปุ๋ยตัวนี้ไหมล่ะ อยากจะค้าขายปุ๋ยตัวนี้ไหมล่ะ อยากจะหารายได้เสริมจากปุ๋ยตัวนี้ไหมล่ะ นี่แหละคือช่องทางครับ จากแนวทางในเรื่องของการแนะนำบอกต่อ เราก็สามารถที่จะทำธุรกิจนี้ให้เจริญเติบโตได้ เราก็สามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นได้ครับ แล้วเราก็ไม่มีคู่แข่งด้วย เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ทำโฆษณาบริษัทไม่ได้ขายของเอง บริษัทขายของผ่านตัวแทนครับ ถึงแม้ว่าลูกค้าอยากจะไปรับเองที่หน้าโรงงาน เขาก็ไม่ขายครับ ถึงแม้จะไปขอแบบซื้อส่งเลย ซื้อส่งแบบเป็นล้านกระสอบเลย เขาก็ขายในราคาเดียวกันครับ เพราะนี่คือธุรกิจเครือข่าย พอขึ้นชื่อว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายปุ๊บ มันจะมีคอนเซปต์นี้ครับ เปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ หลายที่ก็บอกแบบนี้ แต่พอดูสินค้าแล้วเฮ้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ก็เปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้ปมาเป็นรายรับสิ มันคือเปลี่ยนยี่ห้อ และบางครั้งบางทีสินค้าก็ไม่ได้มากมาย มีแค่บางประเภทเท่านั้น แต่ Join&Coin ครับ Join&Coin มีสินค้ามากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านของการใช้ชีวิต เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นพ่อค้าขายปุ๋ยอย่างเดียวนะฮะ เราเป็นร้านสะดวกซื้อก็ได้ โดยใช้นวัตกรรมของ Join&Coin จะใช้สินค้าของ Join&Coin ในการสรรสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดเป็นโอกาสทางธุรกิจของเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคครับ ข้าวสารมาม่ากะปิปลากระป๋องสบู่ น้ำยาเช็ดพื้นน้ำยาดันฝุ่น กลุ่มความงาม กลุ่มเครื่องสำอาง เครื่องประทินผิวต่างๆ กลุ่มด้านสุขภาพ อาหารเสริม สมุนไพร กลุ่มรถยนต์สำหรับช่าง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้าย กลุ่มการเกษตร ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ ฮิวฮอร์โมน เรามีหมดครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าทุกตัวมาทำการตลาดก็ได้นะฮะ อันนี้คือโอกาสครับ โอกาสที่จะทำให้เราใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อสรรสร้างรายได้เข้ามาสู่กระเป๋าของเราได้ครับ ที่ผมต้องพูดว่าสินค้า Join&Coin มีมากกว่า สามหมื่น รายการเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีช่องทางในการทำการตลาดได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง เพื่อนๆชอบใจสินค้าตัวไหน ประเภทไหนเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลย ตัวผมเองผมชอบปุ๋ย ผมชอบการเกษตร ผมก็ลุยเรื่องของปุ๋ยเลย ใครชอบแบบเครื่องสำอางเป็นแบบ beauty blogger ก็เอาเครื่องสำอางไปลองใช้ดู กลุ่มอาหารเสริมเราก็มีนะครับ กลุ่มช่างเราก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินเรามีหมดเลย เพราะฉะนั้น Join&Coin เนี่ยเขาก็เลยโดดเด่นในด้านของสินค้าที่ไม่ได้จำเจเพียงแค่อย่างสองอย่างเท่านั้น Join&Coin มีสินค้ามากมาย พอมีสินค้ามากมายปุ๊บเราก็ทำการตลาดได้หลากหลายมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือปุ๋ยนะครับ ใครที่ชอบใจปุ๋ย ใครที่ประทับใจปุ๋ยแล้วอยากจะได้ปุ๋ยตัวนี้เอามาครอบครอง เอามาทำการตลาด เอามาเป็นสินค้าเพื่อทำกำไร เราก็สามารถทำได้เลย แค่เรามีรหัสสมาชิกครับ เรามีรหัสสมาชิกของ Join&Coin หรือยังถ้ามีแล้วเพื่อนๆไปที่สาขาของ Join&Coin ไปรับสินค้าในราคาสมาชิก แล้วไปขายในราคาเท่าไหร่ก็ได้ ย้ำนะครับว่าขายเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อนๆจะเอากำไร ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะซื้อของติดไม้ติดมือ เพราะว่าบ้านของเพื่อนจำเป็นต้องใช้มาม่ากะปิปลากระป๋อง ผงซักฟอก แป้ง โลชั่นต่างๆ ก็เพื่อนๆก็ซื้อได้เลย และสินค้าทุกชิ้นของ Join&Coin มันมีคะแนนไง เนี่ยมันมีคะแนน คะแนนเหล่านี้จะเอาไว้สะสมในรหัสสมาชิกเพื่อปันผลตามแผนการตลาดตามรูปแบบของธุรกิจ Join&Coin และเราก็ยังสามารถที่จะไปแนะนำบอกต่อผู้คนได้ด้วย ไม่ใช่แนะนำบอกต่อให้เขามาเป็นลูกค้าอย่างเดียวนะ แนะนำบอกต่อให้เขามาเป็นผู้ขายของเราก็ได้ มาทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ ขยายกิจการร่วมกันได้หมดครับ สร้างชุมชนสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเรา ให้กลายมาเป็นระบบสหกรณ์แบบนี้ได้หมดเลยครับ มันกว้างมาก มันก็เลยทำให้เราดีไซน์สร้างสรรค์วิธีการทำการตลาดของเราในรูปแบบที่เราชอบในรูปแบบที่เราถนัดและประทับใจได้ ใครไม่เก่งขายก็ไม่ต้องขายครับ เพื่อนๆก็สต็อกของไว้เนี่ย แล้วก็แค่ใช้ปุ๋ยของ Join&Coin อย่างจริงจัง ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี เดี๋ยวคนข้างบ้านเราก็มาถามเองว่าเราใช้ปุ๋ยอะไร เคยมีประสบการณ์นี้ไหม จู่ๆมีคนมาถามเราหรือไม่ไม่ไอกับตัวเราเนี่ยเคยไปถามเขาไหมว่าเขาใช้ปุ๋ยสูตรอะไรในต้นไม้ของเขา มันถึงดีงามเช่นเหลือเกิน และเสร็จปุ๊บเขาเราก็ไปซื้อตามเขา เหมือนกันครับ เราใช้วิธีการนั้นแหละ เมื่อก่อนเราทำได้ทั้งทั้งที่ปุ๋ยนั้นเป็นปุ๋ยของเท่าแก่ แต่ตอนนี้ครับเราสามารถที่จะเป็นเท่าแก่ด้วยตัวของเพื่อนๆเองได้ สต็อกของไว้ใช้เอง ใครอยากได้ก็มาซื้อแบบนี้ work ไหมฮะ ก็แบ่งขายไปนะครับ แบ่งขายไปหมดเมื่อไหร่ก็ซื้อใหม่ ทำการตลาดได้ ขายของได้ด้วย ผลผลิตทางการเกษตรก็ดีขึ้น ดีไหม ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนฤดูกาลไหนปุ๋ยขายดีเสมอ ถึงไม่แปลกเลยครับว่าเท่าแก่ปุ๋ยทำไมถึงรวยเอารวยเอารวยเอา พี่น้องเกษตรกรทำไมถึงไม่รวยสักที เพื่อนๆเชื่อไหมฮะว่าวงการการเกษตรเนี่ยคนที่รวยมากที่สุดคือพ่อค้าขายปุ๋ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เพื่อนๆจะเห็นโอกาสเลย เพื่อนๆอาจจะใช้รายได้จากการขายปุ๋ยเป็นหลักก็ได้ หรือจะใช้รายได้ที่เกิดจากการได้ใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ได้รับเงินปันผลก็ได้ หรือใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ทำให้ผลผลิตดีขึ้นก็ได้หมดเลยครับ เพื่อนๆจะเป็นอะไรในธุรกิจนี้ก็ได้ครับ Join&Coin ไม่ได้บังคับอยู่แล้ว ด้วยความที่ลงทุนน้อย ความเสี่ยงมันก็เลยต่ำ มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เอง มีการขยายสาขาเพื่อรับรองตัวเราและเพื่อนสมาชิกของเรา มีการสต็อกของให้กับเรา มีศูนย์บ่มเพาะให้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้หลากหลายช่องทาง อันนี้คือช่องทางจากค่าคอมมิชชั่นหรือคะแนนสะสมตามแผนการตลาดของ Join&Coin ที่เกิดจากการซื้อสินค้าของเรา หรือการซื้อสินค้าของคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราเพราะฉะนั้น Join&Coin ถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายแต่มันก็ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายแบบเพียวๆนะ มันมีในเรื่องของระบบสะดวกซื้อระบบแฟรนไชส์เข้ามาจับด้วย เฮ้ย แต่ฉันไม่กล้า เพราะว่าเคยเจอมาหลายที่แล้วเขาบอกว่าธุรกิจเครือข่ายมักจะมีการรักษายอด ที่นี่มีรักษายอดหรือเปล่า ไม่มีครับ ที่นี่ไม่มีการบังคับรักษายอดครับ สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตกิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป เพื่อนๆจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ แต่ว่าสิทธิพิเศษนี้จะติดตัวเพื่อนๆตลอดไปครับ จะ สิบ ปี ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อย ปี หนึ่งพัน ปีก็ยังติดอยู่กับเพื่อนๆตลอดไปเลยครับ ไม่มีการบังคับรักษายอดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกครับ เจ๋งไหม โคตรฟรีสไตล์เลย ใครที่ชอบแบบความฟรีสไตล์แบบนี้ได้เลยครับ หรือใครที่มี plan ว่าเอ้ยจะเปิดเป็นร้านสวัสดิการหมู่บ้านได้หมดครับ เห็นร้านนี้ไหม สามารถเปิดเป็นร้านสวัสดิการหมู่บ้านได้นะ และอย่างที่ผมบอกไปครับ สินค้าที่มีมากกว่า สามหมื่น รายการ เพื่อนๆ สามารถที่จะสร้างกิจการในรูปแบบไหนก็ได้ จะช่องทางเดียวเกษตรอย่างเดียว หรือจะเกษตรด้วยร้านสะดวกซื้อด้วย ได้หมดครับ แล้วเราก็มีสาขาคอยรับรองเพื่อนสมาชิก โอ้เยอะแยะมากมายครับ ทั่วประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศก็มีเหมือนกันนี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆเคยเห็นห้างสรรพสินค้าธุรกิจเครือข่ายไหมเนี่ยคือห้างสรรพสินค้าขายตรง เคยเห็นที่ไหนทำแบบนี้ไหมครับที่ Join&Coin ทำแบบนี้ได้เพราะว่าสินค้าของ Join&Coin ที่มีมากมายซะเหลือเกิน แล้วก็เป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ทั้งนั้นครับมันก็เลยทำให้เราสามารถเติบโตได้ โดยที่เราไม่ต้องบังคับรักษายอด เราทำธุรกิจจากความจำเป็นของผู้คน ถึงแม้ว่าผู้คนจะไม่ได้ซื้อจากที่ที่หนึ่งแต่เขาก็จำเป็นต้องใช้อยู่ดี Join&Coin ทำการตลาดตามความจำเป็นของลูกค้า และไม่ใช่ว่าทำการตลาดตามความจำเป็นอย่างเดียวนะครับ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนลูกค้าให้กลายมาเป็นคู่ค้าได้ด้วยนะครับ เรามีระบบออนไลน์นะ ผมมีระบบออนไลน์ ที่จะสั่งซื้อสินค้าให้กับเพื่อนๆ ให้กับตัวเอง แล้วก็จัดส่งสินค้าโดยใช้ระบบของ Join&Coin ในการจัดส่งได้เลย เพื่อนๆไม่ต้องส่งของเอง และที่สำคัญนะฮะ ระบบการจัดส่งนี้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสินค้าแตกหักอันเกิดจากการขนส่ง Join&Coin รับเคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราไม่ต้องไปซื้อของใหม่ให้กับลูกค้าเลย เดี๋ยว Join&Coin จัดการให้ และถ้าเกิดเป็นสายปุ๋ยนะ ปุ๋ย ห้า ตันขึ้นไปจัดส่งฟรีทั่วไทย สุดเจ๋งไหม และเพื่อนๆก็เอาไปทำการตลาดได้เลย อยู่ที่นี่เราจะได้เป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภค เราไม่ใช่ว่าเพื่อหาลูกค้าอย่างเดียวนะฮะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนลูกค้าเหล่านั้นให้กลายมาเป็นคู่ค้า ให้กลายมาเป็นเครือข่ายผู้บริโภคของเรา ให้กลายมาเป็นนักขายเขาอยากจะทำแบบในรูปแบบไหน เขาสามารถเข้ามาเป็นเราได้เลย คนที่มีรหัสสมาชิก เขามีสิทธิเท่ากับเราเลยครับ เราไม่ได้มีสิทธิพิเศษมากกว่าเลยนะฮะ เราก็คือผู้ที่มีรหัสสมาชิกคนหนึ่งต่างกันตรงที่ว่าเรามาเจอธุรกิจนี้ก่อน เราสมัครก่อน เขามาเจอปุ๊บ เขาทำเหมือนกับเราได้เลยครับ และเราก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน เขาทำเราก็ได้ ยิ่งเขาประสบความสำเร็จ เราก็ยิ่งประสบความสำเร็จด้วยนะครับ นี่แหละคือรูปแบบของหุ้นส่วนครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครสมาชิกกับผม เพื่อนๆก็จะได้เป็นสมาชิกของทีม Elite เอส ซี ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Join&Coin ที่ เราเนี่ยสอนกันแบบฟรีๆนะครับ ทั้งแบบออฟไลน์ทั้งแบบออนไลน์เพื่อนๆอยู่บ้านเพื่อนๆผมอยู่บ้านผมก็สามารถพูดคุยกันได้ มีทีมที่ปรึกษาให้คอย support คอยรับรองเพื่อนสมาชิก ใครอยากจะทำการตลาดในรูปแบบไหนก็มาพูดคุยกันได้เลย นี่แหละคือรูปแบบของธุรกิจ Join&Coin ครับ ไม่ยากเลยไหมก็แค่สมัครสมาชิกซื้อกินซื้อใช้ประทับใจตัวไหนก็แค่แนะนำบอกต่อ แค่นี้เราก็สามารถสร้างรายได้จากธุรกิจนี้ได้แล้วครับ ซึ่งรายได้อย่างรายได้ที่เราจะมีโอกาสได้นะครับ อันที่หนึ่งคือกำไรจากการค้าปลีกคือซื้อในราคาสมาชิกขายในราคาขายปลีกอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ และถ้าเกิดเราได้เป็นหุ้นส่วนระดับทองคือสะสมคะแนนให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนเป็นหุ้นส่วนระดับทองหรือ จี ดี เพื่อนๆจะได้อีก หก ช่องทาง เพื่อนๆจะมีโอกาสสร้างรายได้หกช่องทางครับ ในเรื่องของแผนการตลาดเมื่อเราเริ่มมีทีมงานเราเริ่มมีลูกค้าครับแผนรายเดือน สองเปอร์เซ็นต์ กินลึกลงไป สามสิบ ชั้น แผนรายวันสร้างมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ กินลึกลงไปทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเงินเดือนให้ด้วยนะฮะ สี่จุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เราขึ้นตำแหน่ง มีโบนัสให้รายสามเดือนแล้วก็รายปีเป็นต้น ความยอดเยี่ยมของเขาคือทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ คะแนนสะสมที่จะทำให้เรามีรายได้ได้เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยซ้ายมาซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน อันนี้คือค่าคอมมิชชั่น แล้ว สามพันสี่ร้อย คะแนนนี้เป็นคะแนนที่สะสมจากทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทั้งหมดเลย ผมถึงบอกไงครับว่ายิ่งเขาเติบโตเราจะยิ่งเติบโตครับ ยิ่งเราทำให้เขามีรายได้เราก็จะยิ่งมีรายได้ด้วย ลูกค้ามีรายได้เมื่อไหร่เราก็จะมีรายได้กับเขาด้วย เนี่ยคือความโดดเด่นครับ และลูกค้าเหล่านี้ก็สามารถที่จะขยายสายงานของเขาได้ สร้างกิจการสร้างธุรกิจของเขาได้เหมือนกับเราเลยนะครับยิ่งเขาเติบโตเราก็ยิ่งเติบโตไปด้วยครับ อันเนี้ยที่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะที่มีโอกาสสร้างได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ ผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆอาจจะงงๆว่าเฮ้ยมันรายได้มาจากไหนวะ เดี๋ยวหลังไมค์ผมจะส่งคลิปวิดีโอให้ดูในคลิปแบบละเอียดละเอียดแล้วกันนะครับ และที่สำคัญคือรหัสสมาชิกนี้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วยนะฮะเราอยากจะทำให้มูลค่าในรหัสสมาชิกนี้ของเรามากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่เราล่ะครับ แล้วความมากน้อยเนี่ยมันก็จะส่งต่อให้กับลูกหลานเราได้ด้วย ถ้าเกิดว่าผมได้รับ หมื่นห้าพัน จากรหัสสมาชิกนี้นะฮะ ได้รับวันละ หมื่นห้าพัน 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 แล้วเกิดผมเสียชีวิตปุ๊บ ลูกหลานที่ผมมอบรหัสสมาชิกนี้ให้ เขาจะขึ้นมาสวมสิทธิ์แทนผมแล้วรับเงิน หมื่นห้าพัน ไปเลยครับ โดยที่เขาไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของโปรโมชั่นการท่องเที่ยวด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่เราทำงานกันเป็นทีมครับ ใครข้องใจตรงไหน ใครติดขัดตรงไหน เราทำงานกันเป็นทีม เราพูดคุยกันเป็นทีม เรามีทีมที่ปรึกษาให้ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะ ผมเล่าให้เพื่อนๆเห็นโอกาสทางธุรกิจนี้ครับ แต่การตัดสินใจทำหรือไม่ทำมันอยู่ที่เพื่อนๆครับ ตัดสินใจทำวันนี้มันก็มีโอกาสสองทางครับ คือประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าสำเร็จก็อย่างที่ผมบอกไป แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จปุ๊บ ก็แค่เริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง อย่างที่ผมบอกไปคืออยู่ที่นี่สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิต กิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการบังคับรักษายอดด้วย เพราะฉะนั้นก็แค่เริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดไม่ตัดสินใจอะไรเลย ก็ชีวิตก็เป็นเหมือนเดิมแหละครับ ไม่รู้สิ คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา มันก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ เห็นว่าเฮ้ย อันนี้มันน่าสนใจ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะส่งคลิปวิดีโอในเรื่องของแผนการตลาดช่องทางในการสร้างรายได้ที่มาที่ไปของรายได้ที่เราจะได้กับธุรกิจ Join&Coin เนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้าง ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย แต่ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่า Join&Coin เนี่ยเปิดกว้างมาก ด้วยสินค้าที่มากกว่า สามหมื่น รายการทำให้เราสามารถทำธุรกิจในรูปแบบไหนก็ได้ โดยสินค้าทุกชิ้นของ Join&Coin เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพสามารถแข่งขันได้จริงตามท้องตลาด ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อ เพื่อนๆลองใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ดู สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะฮะลองใช้ปุ๋ย Join&Coin ดู ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพลองใช้ยาน้ำสมุนจีนยงเหิงอยู่ และเพื่อนๆจะรู้ว่าสินค้าของ Join&Coin สุดยอดแค่ไหน หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ